อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันเป็นเหตุเดิมที่เราทำไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ตรงนี้ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะครับ ก็อยู่กับมันให้ได้ อยู่ตรงจุดนั้นไม่ได้ก็ อยู่ตรงจุดที่เราทนได้ แต่ต้องยอมรับกฎของกรรมต้องเข้าใจไม่มีใครเขาแกล้งเรา เราทำไว้เอง โลกทั้งโลกมันมีกระแสอย่างธรรมดาของมันคือมันจะต้องเป็นทุกข์อะ ไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่างนั้น ธรรมดาเราเกิดมามีร่างกายมาอยู่กับโลก ร่างกายก็เป็นสมบัติของโลก เขาก็ ซิ่งกัน เขาก็สัมผัสกัน ใจเราพอไปคิดถึงร่างกายว่าเป็นเราของเรา มันก็จะไปแก้กฎธรรมดาไงครับ แก้ไม่ได้หรอก พอแก้ไม่ได้หรือไม่เข้าใจแง่มุมตรงนี้ ไม่เข้าใจสัจธรรมตรงนี้ เราก็จะอารมณ์เสีย ก็จะโกรธบ้าง โลภบ้าง ก็หลงอะหลงคิดไปตามอำนาจกิเลส เมื่อกิเลสมาก็เรียกไตรวัฏ มันก็บังคับให้มีธรรมชาติต้องทำกรรม กิเลสเนี่ย เมื่อทำกรรมแล้ว ผลของกรรมก็เกิดขึ้นในตัวทันทีคือวิบากกรรม เหมือนเราเดินมาตรงนี้ถ้ามีแสงอาทิตย์ มันก็มีเงาตามตัวมา หลีกไม่ออกครับ ทุกอย่างที่ในโลกนั้นเป็นกระแสกิเลส กระแสบังคับให้ทำกรรม แล้วก็เกิดวิบากกรรมขึ้นในตอนนั้นนะเป็นพลังกายสิทธิ์ของโลกเขา ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครตัดรอนแก้ไขได้ พระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี ท่านเข้าใจกฎธรรมดาตรงนี้แล้วก็ อยู่กับมันให้ได้ แต่ถึงไม่อยากเกิดมามีร่างกายเองเนี่ย เพราะมีร่างกายซึ่งเป็น ตัวรับทุกข์ ของโลกของวัฏสงสารนี่มันต้องทุกข์อะ ทุกข์เพราะหนาวเพราะร้อน เพราะหิว ข้าวหิวน้ำ แล้วก็ทุกข์เพราะปวดท้องขี้ท้องเยี่ยว ทุกข์เพราะง่วงเหงาหานอน ทุกข์จากเจ็บป่วยอย่างโควิดนี่ปวดท้องปวดหัวก็ดีนี่มันเป็นทุกข์ธรรมดาของโลกเขามีตามวาระของกรรม แล้วทุกข์จากความแก่ ร่างกายที่เราอาศัยก็เสื่อมไปทุกวัน เหมือน iPhone เหมือนซัมซุง ก็ต้องแก่ ก็ต้อง เสื่อมสภาพหมดสภาพไป เป็นปกติ แล้วจบเลยของสุดท้ายคือความตายคือความพัง หมดก้อนทุกข์หมดร่างกายนี้ไป ถ้าใจเราคิดอยากจะแก้ไขกฎของกรรมนี่อยากให้ดีอย่างโน้นจงอย่าเลวอย่างนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกูจะทำอย่างนี้กูจะไม่ให้มึงเป็นอย่างนี้ก็ต้องเกิดมา สานกระแสกรรมที่เรา คือเป็นวิบากในใจเป็นพลังงาน ในใจที่เรียกว่าไตรวัฏเนี่ย กิเลส ต้องทำให้ทำกรรม แล้วก็เกิดวิบากกรรม เราอยากจะลงมาเกิดมาแก้ไง มาทำกรรมอีกต่อไปในร่างกาย เป็นกุศลก็เรียกว่ากรรม เพราะมันยังไม่จบ แล้วมีวิบากกรรมต่อ เพราะนั้นถ้าหากเกิดอะไรถ้าเราขัดใจขึ้นมา ก็ขัดใจแต่เช้าแต่ก่อนกลางคืนเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าไปโทษ กฎธรรมดาไม่ได้ ต้องโทษเรามีขันธ์ห้าเองโทษใจเราเอง แล้วเข้าเครือข่ายเขา เข้าระบบกิเลสกรรมวิบากเขา เวลาเขากดปุ่มอะไรมาหรือเขาเดือดร้อนอะไรกันขึ้นมาเราก็มาเก็บมาคุมมาแค้นมาอยากแก้ไขมาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นกฎธรรมดาของคนที่มีร่างกายเป็นปกติ คนที่หมดทุกข์คือเบื่อร่างกาย ไม่อยากเกิดมามีอีกแม้แต่วินาทีเดียว ร่างกายปัจจุบันเนี่ยก็ต้องว่าเดี๋ยวมึงก็ตายไป ตายแล้ว รังของความทุกข์ คลื่นของความทุกข์ก็มาทำร้ายร่างกายที่ตายแล้วไม่ได้ใจที่ออกร่างกายที่ตายแล้วไปอยู่ในนิพพานเสีย มันก็จบกิจตรงนี้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะแก้ไขกฎธรรมดายังไม่จบกับเรื่องของยอมรับนับถือกฎธรรมดา ไม่วางลงไป แล้วอยู่กับมันให้ได้ ก็ต้องเกิดต่อ มาแก้ไขต่อ พระเจ้าทุกพระองค์ ท่านเห็นตรงนี้ท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์ ท่านจะหาวิธีว่าจะมีสูตรอะไรมี หมวดอารมณ์ยังไง ที่จะทำให้จิตใจเราเบื่อร่างกาย และไม่ต้องเกิดมาอยู่กับกระแสทุกข์อีกต่อไป ท่านไม่ได้ตรัสรู้เพื่อที่จะทำลายกิเลส กิเลสมันทำลายไม่ได้แต่ ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในใจเราไม่ให้คบกิเลสไม่ให้ทำไม่อยากทำกรรมไม่อยากรับวิบากกรรมอีกต่อไป พระธรรมทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจับแง่ผิดมุมผิดก็จะวน โทษรัฐบาลโทษคนอื่น โทษกำนันผู้ใหญ่บ้าน แต่ตัวเองไม่โทษ โทษตัวเองก็ไม่ได้ตัวก็โทษเขาไม่ได้มันเกิดมาแล้วมันก็สกปรกมันก็ทุกข์อย่างเงี้ย มันก็เสื่อมไปสลายไปอย่างเงี้ยต้องโทษใจ มาคบมันทำไมเบื่อหรือยังพอแล้วยังเห็นแจ้งหรือยังวางได้หรือยังอยากเกิดอีกต่อไปไหม ธรรมะทุกข้อทุกมุมของพระพุทธเจ้า ของพระปัจเจกของพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นอันเดียวกัน คืออบรมจิตใจให้มีสติ ให้มีญาณอย่างรู้มีปัญญาให้รู้ว่านี่เราผิดมาหลายอสงไขยแล้ว มองผิดแง่ผิดมุมมานานแล้วจะผิดกันต่ออีกต่อไปไหม จะมีทิฏฐิความเห็นที่เป็นมิจฉาคือ ไม่ตรงอย่างนี้ไหมไม่ยอมรับกฎธรรมดาต่อไปไหม เจ็บช้ำหน่อยกระเทือนใจหน่อย แต่เราต้อง จับหลักตรงนี้ให้ได้ ถ้ายังโทษคนอื่นจบ คือต้องเกิดอีก อยากแก้ไขกฎธรรมดาก็จบยังเกิดอีก เกิดมาหาวิธีแก้ไขที่ไม่มีใครจะทำได้พระพุทธเจ้าก็ไม่แก้ไขกฎธรรมดา ไม่มีพระองค์ไหนแก้ไข หรือสอนให้สาวกแก้ไขกฎธรรมดามีสอนให้ ยอมรับนับถือกฎธรรมดาว่าเป็นอย่างนี้ เมื่อเข้าใจแล้วก็อย่ายอมรับว่ากฎธรรมดาเป็นของเรามันเป็นของโลก วิธีที่จะทำคือให้เบื่อขันธ์ห้าเมื่อร่างกายซึ่งเป็นตัวอุปกรณ์ในการ รับทุกข์ สื่อกระแสทุกข์เข้ามาตลอด สมัยนี้ก็คงเหมือนว่า เอาโทรศัพท์เอา iPad เอา เครื่องมือต่างๆฝรั่งเขาเรียก device เหรอ แล้วก็โหลด โปรแกรมคือกฎธรรมดา กฎของกิเลสกรรมวิบาก เข้าไปในกระแสนั้น แล้วก็เพลินเหมือนกันนะ แล้วก็ไปโทษ ตาลิบันโทษ อเมริกาโทษจีน ที่จริงต้องโทษว่าใจมึงถือโทรศัพท์อยู่ทำไมอ่ะ มึงไปโหลดเขาทำไมทำไมไม่ เอาโทรศัพท์เครื่องสุดท้ายคือร่างกายกับจิตใจเนี่ย โหลด แอปพระนิพพาน มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีพระนิพพานเป็นที่ไป มี password คำภาวนาแน่นอนว่านิพพานสุขังหรือพุทโธหรืออะไรก็ได้ เอาให้มันอันเดียวอย่าเปลี่ยน เมื่อเข้าไปในหมวดอย่างนั้นแล้ว ในระบบของธรรมะของพระนิพพานแล้ว ก็ฝึกฝนอยู่อย่างนั้นแหละฝึกจนชำนาญ โลดจนชำนาญ ฝึกจนชำนาญ แล้วก็เล่นหลับหูหลับตาเล่นก็ได้ไฟดับก็เล่นได้ ไฟสว่างก็เล่นได้ฟ้าผ่าก็เล่นได้พายุมาก็เล่นได้ อัฟกานิสถานจะครองแผ่นดินหรือตาลิบันจะครองแผ่นดินเราก็เล่นของเราได้ตรงนี้ จากระบบของพระนิพพานระบบพระรัตนตรัย ระบบพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยไปเปลี่ยนทำไม ส่วนปัญหาในการปฏิบัติในการตัดกิเลส มันก็ถาม ย้อน เปลี่ยนคำถามกัน ตามวาสนาตามลักษณะกิเลสที่ใจไปครองอยู่ที่เป็นไปทาสมันอยู่ ถ้าจะตอบกันจริงๆถามไปจริงๆก็ต้องถามว่า เราเข้าใจกฎธรรมดาไหม เบื่อหน่ายหรือยัง เลิกโทษสิ่งอื่นนอกจากขันธ์ห้าที่เราครองอยู่ขันธ์ห้าเดียวหรือยัง ขณะที่ครองขันธ์ห้าอยู่นี่มันมีทุกข์ก็ต้องบริหารทุกข์ ด้วยสติหรือเปล่า ด้วยมีศีลหรือเปล่า มีสติเห็นว่าร่างกายนี่เป็นตัวเหตุของความทุกข์เป็นที่รับทุกข์เราจับหัวมันชูขึ้นมาเพื่อที่จะ ประจานมันเพื่อที่จะสังหารมันหรือเปล่า ความรักร่างกายเนี่ย ร่างกายเราเข้าใจข้างในก็เข้าใจร่างกายโลกทั้งโลกร่างกายทุกร่างกายเข้าใจกระแสรวม ของวัฏสงสารทั้งหมด เมื่อเข้าใจแล้วกฎธรรมดาเราไม่แก้ไขแต่เราอยู่กับมันได้ แต่ไม่ยอมรับว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เมื่อร่างกายนี้ตาย อุปกรณ์ที่เราเล่นอยู่นี้ตาย พังลงเมื่อไหร่เราจะไม่ซื้อเราจะไม่สั่งไม่ pre-order ไม่ต้องการร่างกายหรืออุปกรณ์การเล่น ระบบของกิเลสของวัฏสงสารอีกต่อไปร่างนี้จงเป็นร่างสุดท้าย เครื่องนี้จงเป็นเครื่องสุดท้าย เพราะว่า เรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแล้วมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อยู่ในเครือข่ายอันเป็นทิพย์อันวิเศษสุดรอเราอยู่แล้วเราแชทกับท่าน อยู่กับท่านอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่เปลี่ยนเครือข่าย ทำเพื่อที่จะละร่างกายไว้ร่างกายใครเราก็ ละด้วยใจนะไม่ใช่ไปทำลายเขาจงเป็นอย่างโน้นจงเป็นอย่างนี้ ละด้วยใจ สรุปว่าเบื่อหน่ายร่างกายขันธ์ห้าที่เราอาศัยอยู่ตัวเดียว ว่าละ อันนี้ก็ไม่ใช่เราของเรา จงเป็นร่างสุดท้ายเถิดเท่านี้ก็จบแล้ว แล้วอยู่กับมันก็อยู่ด้วยสติพอมันทุกข์มันร้อนขึ้นมาก็บอกเอาอีกแล้ว เราไปมองผิดแง่อีกแล้วคิดว่าร่างกายเป็นเราของเราอีกแล้ว พอร่างกายนี้มันเป็น เซลลูล่าตัวน้อยของเซลลูล่าเร็วๆทุกๆทั้งหลายในโลก เราก็บอกเอา มันรังแกเราแล้ว ให้มันดีไม่ได้ดี ทำไมคนโน้นเป็นอย่างโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ไปถามกฎธรรมดาว่าทำไมกฎธรรมดามึงเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนก็ถึงบอกให้ยอมรับนับถือกฎธรรมดายอมรับนับถือกฎของกรรมก่อนถ้าไม่เชื่อตรงนี้ก็เป็นเรียกมิจฉาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิก็คือเชื่อเห็นตามนี้แต่ว่าเมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ต้อง เพียร หาสูตรหาแอปพลิเคชันที่มันตรงกับเรา เช่น หากายคตาสติ พิจารณาร่างกาย เป็นอาการฐานที่สองเป็นธาตุสี่ก็ได้แต่ทั้งหมดนี้ต้องตายตายแล้วก็หมดเรื่องกัน เราไม่ต้องเกิดมามีร่างกายที่เป็นทุกข์อย่างนี้เองนี่ได้สูตรแล้ว แต่ขณะที่พิจารณาร่างกาย ร่างกายนี่ ไม่ว่าจะจับมันด้วยกุศลหรืออกุศลนะมันทุกข์ทั้งนั้นนะ มันต้องหิวข้าวหิวน้ำปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวทั้งนั้นแหละมันเป็นธรรมชาติของเขา เหมือนเราไปอยู่ใน Facebook เนี่ย ธรรมชาติของเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขาเราไปแก้เขาไม่ได้แต่ต้องอยู่กับเขาให้ได้ เพราะเราเสือก ไปเป็น สาวกของเขาแล้ว เราเลิกแล้ว เมื่อตายไปนี่เราจะไม่ใช่อันนี้อีกต่อไปแล้วเพราะเรามี เครื่องมืออันวิเศษสุดคือกายคตาสติ ซึ่งมีศีลบริสุทธิ์ มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งซิ่งอยู่แล้ว เป็นอันเดียวอยู่ในกระแสเดียวกันอยู่แล้วหลับตาลืมตา ก็นึกออกว่าเรานี่ เป็นลูกของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสาวก ของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสาวกของพระนิพพาน มีสมบัติอันวิเศษสุดคือศีลห้า มีความสามารถพิเศษ ที่ฝึกอยู่ตลอดเวลาคือพิจารณาความตายอยู่ตลอดว่าร่างกายนี้ตายมาแล้วก็หมดทุกข์มานั้น ก็ทำเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนชำนาญเหมือนกับเรา โหลดแอปไลน์แอป Facebook ลำบากลำบนยังไงก็ยอมโหลดยอมฝึกฝน หลับยืนเดินนั่งนอนก็ถือโทรศัพท์นอนก็ถือโทรศัพท์ ใช้ระบบของเขามาเอาใจของเราไปยอมสาวกมันก็ชำนาญเป็นวสี เป็นอมตะ เป็นตามคลื่นที่เขากระแสที่เขาวางไว้เขาโปรแกรมไว้ ก็ไม่เห็นบ่นกันเนี่ยก็เห็นสนุกสนานกันเนี่ย เสียตังก็เอาเสียเวลาก็เอา ลูกผัวพ่อแม่ นั่งรถคันเดียวกันนั่งโต๊ะกินข้าวอันเดียวกันแทนที่จะนั่งมองหน้าพ่อหน้าแม่มองหน้าลูกยิ้มให้กันกลับไป ยิ้มกับเฟซบุ๊ก ยิ้มกับไลน์ มันยังไงอ่ะ จะว่าโง่มันก็เป็นธรรมดาของคนที่เกาะร่างกาย มันจะว่าไม่โง่ก็ไม่ได้มันอะไรอ่ะ เสียตังค์ให้เขาด้วยเสียเวลาให้เขาด้วย บางทีก็เสียศีลออกไปด้วยในการเล่นอุปกรณ์เหล่านี้ เห็นรูปโป๊ เห็นรูปสงครามอะไรก็มีอารมณ์ตามเข้าไป ก็เกิดเป็นตัวกิเลสแล้วก็ทำกรรมไป ซ้ำเอามาพูด ดูละครกันอะไรกัน แล้วก็ปรุงไปเป็นพระเอกนางเอก แทนเขา จดจำ นักฟุตบอล ฝีมือเอก เป็นไอดอลเหรอ เป็นแฟนเขาเนี่ย ใครไปด่าไอ้นี่เราโกรธแทนเขาทั้งได้คนถูกด่ามันไม่รู้เรื่องเลยเราเป็นสาวกที่จงรักภักดี ไปสรรเสริญเขาไปโกรธแทนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเรา ลองเครือข่ายอื่นคู่กันไปคือเครือข่ายพระนิพพานเครือข่ายของธรรมะเนี่ย หัดแชทกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอามโนมยิทธิเนี่ย สัมผัสเข้าไป ก็จะได้ที่เปรียบเทียบว่าชีวิตที่แล้วมาในเรา น่าจะไม่ใช่สัมมาทิฏฐิละ มันคิดเมื่อไรทุกข์เมื่อนั้น น่าจะเป็นมิจฉาละ ก็แบ่งเวลาแต่นี้เราก็ไม่ได้ไปเลิกคบเจ้านายเก่าคือกิเลส แต่เราบอกขอเวลาหน่อยนะ ธรรมดา ชั่วโมงหนึ่ง60 นาทีนี่ เราไปอยู่กับเขา59 นาทีดีไม่ดี ก็เต็ม60ต่อไปนี้ขอเวลา ให้ความสุขสัก10 นาทีได้ไหมใน1 ชั่วโมงเนี่ยลองมาแชทลองมาซิงลองมา สัมผัสกับความสุขซึ่งไม่มีทุกข์เลยเนี่ยได้ไหม50กับ10 นาทีเนี่ย ก็ถือว่าใช้เวลาโง่เง่าที่สุดแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนการใช้เวลา แล้วก็จะตอบคำถามตัวเองได้เอง ว่าควรจะเพิ่มเวลาเป็น15 นาทีไหมในเรื่องการเล่น นิพพานบุ๊กนะไม่ใช่เฟซบุ๊ก <laughs> เมื่อเห็นเป็นสุขแล้วลองมาเทียบกับไอ้สิ่งที่เราคุมแค้นเป็นสาวกเขาเนี่ย อะไรมันร้อนอะไรมันเย็น กระแสธรรมะนี่5 นาที10 นาทีมันทำไมเย็นอย่างนี้เนาะชีวิตไม่เคยเป็นสุขอย่างนี้เลยพอกลับไปหาร่างกายก็โกรธร้อนกันอีกต่อไปถามว่า5 นาทีของธรรมะกับ55 นาทีของกิเลสนะ เฮ้ยเราให้เวลาก็ สิ่งเหล่านี้มัน ไม่ฉลาดแล้ว มันเพิ่มให้ธรรมะสัก20 นาทีไหม ไปอยู่กับกิเลสสัก40 นาที ทีนี้กำลังเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะเราทำความดีมาเป็นอสงไขยแล้วรออยู่ในไอคลาวรอให้เราซิงเข้าไป พอเท่าครึ่งต่อครึ่งในการตอนนี้ความดีก็ชนะแล้ว ความดีก็ชนะแน่นอนแล้วก็ลองทำตามนี้ลองคิดตามนี้นี่หลวงตาพูดนี่ไม่ได้ว่าหลวงตาทำได้ตลอดหรืออะไรนะ แต่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าก็ต้องฝืนใจทำต้องขยันขึ้นมาทำ เราขยันขึ้นมาโกรธคนอื่นได้ ไปแชร์ข่าวต่างๆ เข้าหากันได้ด่าคนอื่นได้แล้วทำไมเราจะขยันขึ้นมา สวดอิติปิโสภควา คุยกับพรหมเทวดาคุยกับ พ่อแก้วแม่แก้วซึ่งรอเราอยู่ในสุคติ ทำไมเราไม่ให้เวลาตรงนั้น ก็ตอบได้ว่า มันชินกับเรื่องของความทุกข์ ชินกับเรื่องของระบบวัฏสงสารเขาชินกับระบบของขันธ์ห้าเขา ก็ไม่ได้ว่าอะไรชินก็ชินไปแต่ต่อไปนี้ วันหนึ่งแบ่งเวลาให้ระบบที่เป็น คุณแก่เราที่สุด ซึ่งดวงจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คอยเราอยู่ เอาไหมเพิ่มเวลาให้ตัวเองถ้าเราไม่เพิ่มเวลาไม่เปลี่ยนเวลาไม่เปลี่ยนการใช้เวลา ไม่มีใครช่วยได้เลยก็ต้องวนต่อไป